ประกาศในเฟซแล้วว่าผมขอพักสักแป๊บก่อนไลฟ์ต่อไปนี้ก็จะไม่มีพวกเรานอยอะไรจะไม่มีถ้าเห็นก็คือปลอมทั้งหมดนะครับทุกคนตั้งแต่วันนี้จะไม่เห็นนะครับ
อืม
วันนี้วันที่ 18 เมษายน 2567 เวลา 16:04 น.จะไม่มีนะครับ อาจารย์จะพูดก่อนแล้วก็เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน
อืม
ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ทักไปหาไม่แอดเพื่อนไปนะครับเนาะ ไม่มีเข้ากลุ่มเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วนะครับ
บังว่าแม่บังวะ
ส่วนใครจะบูชาวัตถุมงคลถ้าไม่อยากโดนหลอก มาสื่ออยู่สำนักอะไรบูชาอยู่สำนักอะไรครับถ้าทางไลน์ก็มีแค่ ID เดียว @536GGKT บจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับเนาะเพจเราจะมีหลักๆอยู่ 4 เพจนะครับ แต่ที่เล่นอยู่ตลอดทุกวันก็คือตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวผู้ติดตาม 890,000 นัทพงศ์โสภิตผู้ติดตาม 570,000 มีเครื่องหมายถูกประมาณนี้ครับ นอกนั้นปลอมครับผม ได้
ที่ว่าอายุเข้าเลข3 แล้วอะไรนะครับ
นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ
ผมชอบ
อะไรนี่เอา
ผมแคปไว้แล้ว <laughs>
ที่โจทย์เอาก็คือ ก็ว่าอายุพ่อ43ซื่อๆผมไม่ได้บอกที่อย่างนี้แหละเนาะ
ครับที่อาจารย์ใส่บาตรอ่ะเป็นภาพที่อาจารย์ใส่บาตรอ่ะ
ครับ ใช่แล้วก็อยู่ในคอมเมนต์
ครับ
นั่นแหละ
ครับ
ผมว่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 18 เมษายน 2567 ครับที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ วันนี้ก็เป็นวันไหลสงกรานต์วันสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม
เข้าสู่ช่องกัปตัน
ก็เสียงแหบเสียงแห้งมาตั้งแต่วันที่ 16
ซิ่งนะคะ วันนี้อาจารย์ตี้ก็ลงตำหนักแล้วนะคะแต่ว่าเสียงแหบมากเลย
<laughs> อาจารย์มาแล้วนะครับนี่ครับ
<laughs> น่าจะไม่สบายนะคะ
นี่ครับ
อาจารย์ก็ไม่มีเสียงเมื่อวานผมก็มี
เป็นไงบ้างครับงานอาจารย์
ใช้เสียงเยอะไง โอ้เกินความคาดหมาย
ประทับใจไหม ครับ
คิดไม่ถึงว่าคนจะเยอะ
ครับ
เยอะ กว่าวันแห่อยู่แล้ว
สนุกมากๆอาจารย์
สนุกแล้วก็เล่นดี
ครับเล่นดี
ล่าสุด หมอลำเมาแล้วก็ต่อเวลาให้เอง
อืม
คืองานเรามันเลิก4 ทุ่ม
ครับ
หมอลำต่อจนถึง4 ทุ่มครึ่งโดยที่จ่ายกันเอง
ครับ
เพราะว่าหมอลำเจ้าภาพ เราเบียร์เยอะ
<laughs>
<laughs> ครับ แล้วก็เขามีมา4 คนไงมันก็เลยแบบ
ใช่
สลับกันร้องมันก็เลยสนุก
ช่วงท้ายนี่แบบฟรีสไตล์เลยแบบเขาเล่นแบบไม่มีสคริปต์เลย
ที่สไตล์ขึ้นไปเล่นน้ำกันลงมาเล่น
ครับ
มูนเอเล่ครับแล้วก็มวนแล้วก็คนเนี่ย
สนุก
แน่นจนเลิกงาน
ครับ
ไม่แต่ปีก่อนเนี่ยนะแน่นช่วงแรกแล้วก็ช่วงดึกๆเนี่ยจะหายแต่ปีนี้จนเลิกงาน แล้วก็แน่นแต่เนื่องด้วยพื้นที่เรามันแคบนิดนึง
ครับ
คนที่อยู่ข้างนอกก็เลยไม่ได้เข้าไปนะครับมันก็เลยแออัดเข้าไปข้างในหายใจไม่ออก
ครับ
ใช่
ใช่หายใจไม่ออกแออัดนิดนึงแต่ว่าคนก็เหนือความคาดหมายก็คือแต่ละคนที่เจอหน้ามันก็จะว่าสู้ๆเด้อให้กำลังใจแล้วก็ร้องไห้กัน
ครับ ครับ
แห้งกินเราแห้งไห้คักบัตรที่เนี่ย
<laughs>
แต่ละคน100 คนเนี่ยเจอ100 คนก็พูดคำเนี้ยแต่ละคนก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าเพราะว่ามาจากทางไกล
ครับ ครับ
มาจากทางไกลมาให้กำลังใจหลักๆเลยคือมาให้กำลังใจ
ครับ
นะครับมามวนแล้วก็ ลูกศิษย์เรากลับตอนเลิกงานหมดครับเต็มที่ เอนุชาก็เป็นปีที่2เอนุชาบอกว่า
เซ็นสัญญาต่อไหมอาจารย์ปีหน้า
ปี แกบอกว่าอย่างนี้จะจ้างผมอีกทอปีนาเหลือตนพี่น้องเพิ่นมาที่ก็คือว่าคือจิเบิ้งแต่ผมแท้2ปีแล้วจังสินะครับเนาะ
เออ อืม ครับ
ประมาณนี้จริงๆเล่นปีนี้ถูกใจ
ครับ
ถูกใจก็ปีก่อนเนี่ยก็ไม่สุดเท่านี้แต่ปีนี้ เพลงที่เล่นหรือการ entertain อ่ะปีนี้ถูกใจแล้วแถมเวลาให้ด้วยก็ อยากเซ็นแต่พี่เอบอกว่าเหลือสงสารชาวบ้านที่ต้องมาดูแต่ผม2ปีแล้วปีฮื้อค่อยว่ากัน
อืม ครับ
ก็ เดี๋ยวเราก็เตรียมทบทวนว่าจะเป็นใคร แว่วๆว่าอาจจะเป็นใหม่พัชรีนะครับ
โอ้
เนาะ
ถ้าใหม่พัชรินเนี่ยยิ่ง
ถ้าไอเอกับมวลหรือเอามาใส่กันเลยจริงๆอาจจะเป็นไปได้ครับ
ครับ
แต่ว่าถามว่าถือเลขว่าบ่ถือครับ
<laughs>
ไม่ถูกแล้วก็ เลขรถก็ไม่ถูกครับหมายขี่รถครับ
อืม
ยังไงวันนั้น
ลูกอยากกลับบ้าน
อ๋อ
ครับ
เราก็ได้ภาพโดน
ครับ
แต่คนเยอะครับคนเยอะ
รถไฟเขียวฝั่งนู้นแทบไม่มีที่จอดอ่ะ
เห็นยาวไปถึงนู่นแล้วนู่นยาวไปถึงนู่น
ยาว ใช่
ลานมันนี่เต็มเนาะ
เต็มครับ
อ๋อหลังนี่เต็มไหม
ข้างหลังนี้ไม่แน่ใจครับแต่ว่าบนถนนอ่ะยาว
เยอะจริง
ครับ
เสียดายมันพื้นที่มันแคบแต่ว่ามันดูแลง่าย
ใช่ใช่
การตรวจอาวุธการอะไรมันง่ายแล้วไม่มีคนทะเลาะวิวาท
ครับ
โอเคอยู่นะครับจนจบงาน ก็ถือว่าโอเคอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ให้ถ่ายรูปเข้ามาเลยนะครับเด้อเข้ามาเลยครับ
นี่ครับ คนที่มา
ครับมาเลยครับ
นี่ครับ อาจารย์ก็ถ่ายรูปกับลูกศิษย์ที่มาในวันนี้นะครับ นี่ครับถึงไม่มากแต่ก็เต็มร้อยครับท่านผู้ชม มาด้วยรักและศรัทธามาให้กำลังใจอาจารย์นอตตี้จริงๆนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมบรรยากาศวันนี้
เอาอันเด็กกล่อง <laughs> ผมไปยิ้มได้กล่องเดียวของ อ๋อเสียดายอยู่
เรามาเขียนแล้วก็มาถ่ายรูปกับลูกศิษย์ต่อนะครับ
ครับผมก็มาถือคือกัน
เรามารอฟังจากอาจารย์ว่าสิ่งที่อาจารย์เขียนนั้นคืออะไร เรามารอฟังจากอาจารย์นะครับ โอ้อันนี้สีแดงเลย ทีมแดงเลยนะครับ
ประกาศในเฟซแล้วว่าผมขอพักสักแป๊บก่อน ผมอาจจะไม่ได้เว้าออกไปนะครับถ้าผู้ใดจะทายก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าอันนี้ผมชอบซื่อๆผมก็เขียนไว้ที่สำนักนะครับเนาะส่วนในไลฟ์ต่อไปนี้ก็จะไม่มีพวกเรานอยอะไรจะไม่มีถ้าเห็นก็คือปลอมทั้งหมดนะครับทุกคน
ครับผม
นะจะไม่มีนะครับเนาะมันถือว่าเหมือนไปมอมเมาเขาอะไรอย่างนะครับ
ครับ
เราก็ <coughs> ถือว่าไม่มีนะถ้าเห็นคือมันเอาคลิปเก่าไปรันแล้วก็ เอาไปทำกันเองนะครับไปทำใบอะไรกันเองนี่คือปลอมทั้งหมดตั้งแต่วันนี้จะไม่เห็นนะครับ วันนี้วันที่ 18 เมษายน 2567 เวลา 16:04 นาทีจะไม่มีนะครับ อาจารย์จะพูดก่อนแล้วก็เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน
อืม
ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ทักไปหาไม่แอดเพื่อนไปนะครับเนาะ ไม่มีเข้ากลุ่มเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วนะครับ
บังว่าแม่บังวะ
ส่วนใครจะบูชาวัตถุมงคลถ้าไม่อยากโดนหลอก มาสื่ออยู่สำนักอะไรบูชาอยู่สำนักอะไรครับถ้าทางไลน์ก็มีแค่ ID เดียว @536GGKP บจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับเนาะเพจเราจะมีหลักๆอยู่ 4 เพจนะครับ แต่ที่เล่นอยู่ตลอดทุกวันก็คือตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวผู้ติดตาม 809,000 นัทพงศ์โสภิตผู้ติดตาม 507,000 มีเครื่องหมายถูกประมาณนี้ครับ นอกนั้นปลอมครับผม
ครับ
ก็บอกไว้ก่อนส่วนแนวทาง
ลงเบสปลอมนะครับเด้อเพจปลอมนะครับเด้อ
ก็ขอเบาๆโฮส ไปสักนิดนะครับเนาะส่วนแอดมินจะถ่ายอะไรก็ไม่ได้ว่ากันอันนี้ผมเขียนไว้เฉยๆผมชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ว่ากันครับผมแต่ว่าผมจะไม่ค่อยได้ออกมาพูดโป๊ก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 เหมือนเดิมนะครับเนาะ
ครับ ครับ
นะครับเนาะ
อาจารย์ครับแล้วที่อาจารย์โพสต์ตอนที่อาจารย์ใส่บาตรอะเราสามารถพูดได้ไหม
โพสต์ว่าอะไรครับ
อ๋ออายุพ่อ
ไอ้ที่อายุ
อ๋อได้ครับได้
ครับ ที่ว่าอายุเข้าเลข3 แล้วอะไรน่ะครับ
นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
ผมชอบ
ไปนี่เอา
ผมแคปไว้แล้ว
ที่โจทย์เอาก็คือ
ค่ะ
ก็ว่าอายุพ่อ43ซื่อๆผมไม่ได้บอกที่อย่างนี้แหละเนาะ
ครับที่อาจารย์ใส่บาตรอ่ะเป็นภาพที่อาจารย์ใส่บาตรอ่ะ
ครับ ใช่แล้วก็อยู่ในคอมเมนต์นั่นแหละ
ครับ ครับ
ผมว่าผมอายุพ่อผม 43
ไปดูใน Facebook อาจารย์นะครับ
ก็ไปแปลเอาด้วยว่าข้างหลายมันดิไปอีก
<laughs>
<laughs> นะครับ
ครับ
นะเดี๋ยวให้พี่น้องที่อยู่นี่ได้เบิ่งกันนะครับเนาะอ่ะผมมีไผถามอย่างน้อยก็จะพาไหว้ปูนะครับ
ครับนี่ครับ
งวดเมื่อกี้เสียดายอันนึงครับ
คน
เลขรถผมนี่ตามออกทั้งบนทั้งล่างผมมาหมายขี่รถไม่ได้ซื้อดอกที่รถที่ไปกรุงเทพนะครับที่เจ้าหน้าที่เพิ่นพาไปนะครับก็789 ขากลับมาหอดโคราช
เสียดาย เสียดาย อืม ครับ
ตา
ยางระเบิดอีกก็ 789ก็นั่ง
อืม อืม
มันอั้นมาแม่
แต้มคูโวโวนะครับเด้อบ่าว
แต่ว่า 79นี่ ผมนึกบ่ถึงดอกเพราะออกรู้เหลือเกิน
ครับสวัสดีนะครับ
อืม
แล้วก็คือยังว่าปีนี้
สวัสดีนะครับ FC
ออกบ่อยเกินคาด
เป็นปีของปู่เลขประจำตัวปู่คือ 99 จะมาทั้งปีเสื้อบอกเก้ามาตลอดเลย
4 9 ท่านผู้ชมที่เข้ามา
อืม
แล้วก็เลข79นี่เขาเคยได้ตอนที่7มีนาเอ้ยที่7มกราเนาะที่979ตอนนี้ผมดังๆแม่นครับ เลขปูได้นี่เลขประจำตัวปู่เลขปู่ก็คือ9บริวารก็คือ7นั่นเนาะออกตลอดเลยเนาะ
นี่นะครับ มา
แต่เสียดายอยู่ครับ
มารอพบอาจารย์นะครับ
เป็นแนวทางนะครับกับผู้ใดมักไปหาซื้อลอตเตอรี่ล่ะเนาะ
เบิกเนตรนะครับ
ไม่ไผหูดอกว่าเลขออกหยังกันหูปันนี้รวยไปแล้วนะครับ
หลังสงกรานต์นะครับหลัง
แต่ช่วงนี้ก็จะเห็นอาจารย์น็อตตี้เงียบๆเด้อนะครับเนาะขอพัก
งานวันไหลลงอาจารย์ก็ เพิ่งลงมา
ก่อนช่วงนี้นะครับ
อาจารย์ก็